สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบที่สี่ค่ะพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ออกมานาแล้วค่ะ นาเอื้อยพี่อยู่พี่ ทางจะไปนาหอยจูบป๊าดเนี่ย อะไรจะมากระดอกกระเดียเธอเฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จะไปหาใส่เบ็ดกบ
เสพสามตาเหรอ มาโดนใจเหรอ
ไม่ใช่
เธอสังหรณ์ดูว่ามันจะมีอยู่ตรงไหน เธอจะไปใส่ตรงไหน
อันนี้ก็ใส่นะเนาะ
ก็ใส่เลย ลองลงเลยนะคะ อ่ะ เธอมีวิชาอะไรไหมก่อนจะใส่
ฉันมองหาคนก่อน
สิมองเห็นยัง
เดี๋ยวคนจะเห็นฉันเกาะเบ็ด
มึงเกาะเบ็ดหรือมึงสิอายเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเห็นสัน ไพโคมสัน
บ้า เรามาเซลฟี่กันเฉยๆ ขอให้มาน ขอให้มานเด้อ จะติดจะอยู่ขอกิน เออ เบ็ดอัน 69 ลัง ก็ได้อยู่ประมาณ 50 โต ป้า
เวลาฉันเกาะนะ น้ำมันเจี๊ยกใส่ปากฉันนะ
น้ำมันเจี๊ยกเหรอ เดี๋ยวมาดูนางจะทำพลาน ต้องฟ้อนกันเหรอ ต้องเซิ้งกันเหรอ <laughs> ถ้าเฮ็ดพลานเหรอ มึงจะเฮ็ดคักหลาย
กบมากินเด้อ
มันจะได้ให้กบมองเห็นไกลๆ ใช่ไหม
จ้า
อ่ะ มัง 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 คนน่ะ ทำไมต่ำจังเลย
ก็กบน้อยนะไง
เหรอ
กบไม่ใหญ่
ทำไมเธอไม่ใส่สูงๆ แล้วมันกระโดดกว้ามขึ้นไปใส่เลย
โอ้ย สันก็กลัวมันตัวน้อยนิดเดียวมันจะ
ไม่ น้อยใหญ่มันก็กระโดดถึง
เหรอ
เธอนี่บ้านเธอนี่ใส่เบ็ดต่ำเนาะ
สันกลัวมันเดินไม่ไกลนะ
หลังแรกค่ะ จื่อด้วยค่ะ
มันสิได้กบบ่ น้ำก็บ่ได้ขุ่นแบบนี้นะบ่
ฮะ
มันสิได้อยู่บ่ น้ำบ่ขุ่น ไม่ต้องใส่ดอก
อาโกย มันก็เลาะกิน โอ้ย ปลาซิวน่ะมันตาย ปลาขอนเจนะ ปลาขอน ปลาซิวซ่อนดิน ดองดอง เอาสวิงนอกคอยส่อง หมอหมกผมอีตูนะ
ใส่เบ็ดทงละอ้าหญ้าพี่เล็กสังกะดอก
ตาย กองจืนคืน โพดโผบักโมบักแตง
โพดโผ บ่โพดบ่โผ บ่ใส่เบ็ดให้ละเออ ทงละให้ ทงละ
ปาด เฮ็ดได้มันสิจื้อใส่ห่างกันก็ได้
จนบ่ได้เอาขึ้นถึงมันเมย
เนาะ โพดว่าหญ้าอะลีลอ ใส่ลำโห้ยรถเป็นเปิ้
ใส่บ่ในนี่นะ
นี่ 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 นี่
ใส่ในนี่บ่
ในนี่มันไม่มีน้ำบ่
ใช่
นี่มันอยู่ในนี่ มันอยู่ในเงาไม้นี่ กบน่ะมันอยู่ในป่านี่
กบมันก็ได้เบิดทุกหม่องเลย แค่นี้ก็มีแล้วเนี่ย ใส่โลดเนาะ
ค่ะ
มันบ่มีกบ มันสิมีหยัง มาใส่เบ็ดกบเนาะ
แหน่ ใส่เอากระปูบ่ล่ะ
อย่าตีนแหงเลยๆ มันสิหาดก่อน
<laughs> มันได้อยู่ดอก มันดิ้นซ้ำหนึ่งมันก็มากิน มันก็ได้กินดอก
โพสั้นว่าคันฝนตกแล้วไปหลัดใส่จิบ
จิบเชอ
มันที่ห้างจิบมันนะบ่หาจะรอไปนี่
หน้ามันบ่
เออ หน้ามันไม่ได้หน้ามันก็มันจิบนะห้อยว่า เขาก็มาจี้ปลากิน
มันดิ้นนะ ขี้กระเดินอันนี้นะ
อยู่ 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 อยู่
มันเป็นควายได้ อย่ามาอยู่ อยู่ อยู่
ห้องป่านนี้เฮ็ดได้สิบ่ อย่ามายะมือแรงนะ ตั้มบ่ยิง
เออ ได้แหละ บ้านฉัน ฉันไม่ได้เคยใส่เบ็ดต่ำปานนี้เด้อ
ใส่เบ็ดนะ ฉันน่ะเสียบลงไปแล้ว ฉันทอดให้มาเบิ่งซ้ำเผยยาว
โอ้ย มันก็กระโดดขึ้นมาแล้ว หญ้าอันนี้เป็นแต่บาดตีน สองหลังผ่านไปนะคะ สวย
ๆ ตีแหงไรฉันเอากูกิน กบเพิ่นบ่ทันกูซะ เออ
เว้าม่วนๆ มาหากินนั่น เว้าม่วนๆ
จนได้โซดโพโพเสพกันดีนะเนี่ยแม่
เสื้อเคอๆ กันรถนั่นนี่นะ มองนั่นนี่ มองนี่
สิไปใส่ ไปไปไป
มึงเสื้อกูโลด มองนี่นะ พูนยับลง พูนยับกลางให้หน้านั่น
ลูกมาใส่ให้หน้าครับ
เออ
นี่ว่ากันปานนั้นกับโลกหญ้าให้เขาสิเป็นหยัง
โอ้ย
นี่บ่
พูนพวกนี้เสียงตามๆ อยู่ มันบุน้ำมากินเลย
บ่ นี่ นี่ นี่
เออ ฉันเซอร์เบตฉันไม่ได้เคยลืมได้ ไม่ได้เสียจักลัง
ฉันก็ไม่ได้เคยลืมนะ ฉันจำไว้นะคอมนี่
<laughs> เมมโมรี่นะไม่ได้เต็ม หลังที่สี่
ฉันใส่เบ็ดนะ ฉันนำซ้ำเนี่ย พุนละทุ่มหนึ่ง พุนละฉันสิแล้วนะ
ตาย ฉันเลยปักใส่ปักใส่ดอก
อุ้ย มดดำอันเนี้ยมันบ่ทันดอก กบบ่ทันมันดอกเฮ้ย มดดำไปเนี่ยกบบ่ทันมันดอก มันกินเบ็ดขี้กระเดิดก้อนเนี่ยเบิ่ง
หมดเหรอ
มดดำไปเนี่ย มดดำไม่คุ้น
นับเอาแล้วว่าเฮาก็ได้กบสี่ตัว กูจะโฮเลยบัดเพิ่นมายามนี่ ตัวใดก็เป่า ตัวใดก็เป่า
เออ กูบ่กินบ่ได้ก็กินเบ็ด เออ กูบ่เอาก็ได้ น้อยกบใหญ่
บ่โหเด้ คันมันสิได้
แล้วเฮาก็บ่ใส่มาแจเท่านั้นนะ เฮาก็เป็นปะบ่ใส่อยู่นี่บ่น้อย สมมุติว่าไปใส่แจมันบ่
บ่ใส่ในโหลดเผาสองลังกับเผานี่
นกเขาแต่ละมึงจะมาห้องว่าจะมากินกูได้ กูบ่
สองลังก็ใส่นั่นนี่ก็ได้สองโต
บ่ได้อยากนกได้ จะมาลักกินเหยื่อกบกูได้
อันโตลงน้ำแล้วจักหน่อยแล้วขึ้นมากินเด้อ นี่เอาอาหารมาส่งแล้วนี่ มากิน
เออ
อาหารแสบๆ ขุดเอาจนจะตาย
เอากับข้าวแลงมาส่ง
เอากับข้าวแลงมาส่งกบ เฮาก็เอากบมากินเป็นกับข้าวแลง นี่ใส่ไปตามนั้นนี่นะ สนมักใส่นี่เป็นน้องเอาเจาะเอาแจะนั่นนี่ โอ้ย กบน่ะกินดี
เธอบ่กินบ่ทางหางมัน
บ่ได้ ฉันบ่กินเสือ
โอ้ย กบลาย แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่ ตัวนี้ใส่ก่อน
ใส่โลด หก เจ็ดตัวนี้นะเนาะ เจ็ดตัวนี้เลย ป๊าด
ก็ได้เจ็ดตัว มันก็พอปน
<laughs> โอเค
ถ้ามันตัวน้อยฮะก็บ่กิน
ทางนั้นเด้อสะ
ในป่าก็ใส่บ่หญิง
โอ้ย ในป่าอะไรวะ แฮงกะมักใส่
มันก็เลี้ยวหาบ่เห็นแหละเนาะ
โอ้ย ตุย
ใส่แล้วเฮ็ดพะลานเลยนี่
เฮ็ดก็ใส่โล
ใส่นี่จ้ะ
มึงเสือกูนี่
เอาใส่นี่จะมันตาถั่วนี่
สละมักหาใส่แต่น้ำนั่นนี่เหรอวะ ผัดสิว่าให้มันแป๋นอยู่ใส่มันก็ได้กินของมันมีหูดังอยู่ บ่แม่นว่ามันสิใส่ตาได้เฮ้ย
ลีนี่
มันประสาทสัมผัสมัน มันได้กินข้าวขี้กระเดือนมันก็มา
มันอันนี้บ่ข้าวบ่
แหม ก็จะสิมานกบใหญ่แท้ <laughs> สิมานกบโลงแล้วคันนี้นะ
นกเข้าแล้วกูจะมากินขี้กระเดือนกูเด้อ กูจะมาลอกกบกูบ่อยาก
โอ้ย พอดีแล้ว เฮาสิเอานกเข้ามาปิ้ง
เฮาบ่อยากได้ เฮาบ่กินได้
มันเป็นเปิ้
เฮาบ่กินนก
เออ บ่กินก็กูสิเอามากินดอก
หน้าอย่างสั่นไม่กินนกนะคะ หนูก็ไม่กินแต่ว่ายิงนะคะ
จ้า
สวยมากเลยค่ะ
แปดตัวแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่ได้กบนะ กะปูกินหมดนะหญิง
ไม่กินหรอก เราก็มายามเอา พอรอบเรามายามมันไม่ทัน
เพิ่งจะหมด แล้วกะปู ปลายมันนะ เพิ่งจะหมด
นางใส่เบ็ดนะ นางมาพิถีพิถันนะพี่น้องค่ะ โพดโพ นางมักใส่หม่องแปนๆ
น้อยนางสิให้เธอใส่เลย นางสิอันบัดฮอนหวยเลย นางสิใส่หวยให้นางเธอใส่กลางหน้า
อือฮึ
กลางหน้านางใส่บ่ปิดเด้
เหรอ ก็แบ่งกันไง
ว่าใครจะหมานกว่ากัน
เออ เดี๋ยวฉันจะไปใส่
แบ่งกันแล้วทำไมเราไม่เอาปองเหยื่อมา เราจะใส่ถุงเสื้อดำเหรอเหยื่อนะ
<laughs> ไม่รู้สิ มาเชิญค่ะ เชิญมาเสวยพระกยาหารค่ำกันค่ะ
จ้า
เอาทำไม
มีหยงมัน
เราเปี้ยงนะ เราเอาปืนยิงเลยเหรอ
เปี้ยงเปี้ยง มันเอาศพมันเปี้ยงนะ
ยังไง
มันก็เดมาใส่ไกลๆนะ
ขี้ศพ เห็นอะไร
ก็เดไปใส่เฮาเลยแหละ
เบปาก
เบปากใส่เฮา
แล้วเป็นหยัง
แล้วก็มักเดไป แล้วก็พูดไปเนาะ หาไม่เห็นแล้วมันก็ไม่กินนะ
บ้าบอคอแตก บางคนเขาใส่ เขาไม่ได้ใส่เห็ดพะลานได เขาเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไว้เลย อันนี้เราจะได้มองเห็นจะได้จำนี่ค่ะ
ฉันไม่มั่นใจนะ ถ้าไม่เป็นพะลานนะ
นางสีนี่คือ ตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี ที่เคยใส่มาตั้งแต่น้อยหา 10 กว่าปี จนถึงวันนี้หากก็ได้เคยมาใส่นี่แหละค่ะ โอ้ย มึงผัดงึดเนาะ มึงก็เบิ่งบาดมันโดดแน่
ใส่ใส่
หอยก็หอยสิ เรามาใหม่กบมันไม่ได้มีตัวเดียวนะเธอ
อ๋อ
เธอก็ตีนถัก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 ออกไป กบอีเอฟมันเมบอยู่ลำห้วย มันถึงข้าวสวยมันก็ออกมากินเบ็ด
เหรอคะ
หรือว่ากบอีเอฟมันเมบอยู่คันนา ถึงเวลามันก็ออกมากินเบ็ด คือเก่า
พะลานงามปานนี้มึงบ่อยากออกมาเบิ่งก็อย่าได้ มนต์งามเนี่ยกินก่อน
ไม่กินหรอก
มันก็ยอก
แม่นบ่ กินตำแจ่วมันดี
เธออยากบ่ วันนั้นฉันเห็นมันเห็ดหางเหมือนมดแดงนะปุ้มอยู่ แต่ว่าฉันไม่จำมันอยู่ไหน แต่ทีก่อนเห็นเยอะ อ้า มันจะอยู่กบไหมยิง มันเละนะนี่ ฉัน
อยู่ อยู่แท้แน่นอน ใส่มาจากแปดหลังในหนองนี้
เขาก็เสี่ยงดวงเขาเนาะ
ทับรอยไปเลย อย่าว่าได้หอยครับ ตันนะมาใส่
เอ้ย พออีหยาบ่จักมันใส่คู่มือกินจากคาเฟ่นะ
อ๋อ เสิร์กบไปขายบ่ อันนี้หม่องมาตรงเฮ็ดอันนี้บ่นี่
ได้ตรงให้ปลาลง
นางใส่มาตั้งโดนแล้วยังไม่ครึ่งเลยค่ะ
ก็เบิดไม่ถึง 20 หลังนะจ๊ะ โอ้ เสียบลง
นางก็เสียบถอดเสียบถอดตั้งห้าหกที มาใส่เอาตอนตี 4 5 กบเอฟกิน ใช่เข้าไปโลดมันนะ มันก็ออกมาแต่เงาไม้นะ มันหมูบอยู่แถวนั้นแหละ เออ
ยับไปแน่สิใส่ ยับไปแน่ ต้องมีเสียบได้บ่เฮ้ย
ได้ บ่ได้ก็ให้ได้
โอ้ย ดากนี่แหละสิโสดก่อน อันนี้กระเทิงบ่เฮ้ย
โอ้ คนอยู่ปลายไม้ผมมันกระโดดใส่เทิง
มันก็เอาครบ
มึงขึ้นเบิ่งเขียด เขียดตะแอกนะ มันยังกระโดดขึ้นไปกินได้
เขียดตะแอกนะมันดงกว่ากันได้
โอ้ย กบมันแห้งแหละ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้น่าจะมีกบลง
ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นใส่ตรงไหน
ใส่ไปเลย อันนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้เป็นแปลน ตัวนั้นเธอก็ไปใส่พูน
ถ้าไม่กิน
หลังหนึ่ง
จะบอกนะว่าฉันไม่มาเอาเบ็ดแน่ๆนะ
ไม่กิน
โอ้ย นี่ไง ตามตีนฉันอ่อนมืออีกหนึ่ง ฉันก็เรียกว่าเห็ดละโงกเหี่ยว โอ้ย จังได้ใส่หม่องเสียบมันกะ ทรมานเด้
โอ้ย กูก็ทรมานเด้ กูผู้เบิ่งนี่กัน
โอ้ย มีแต่ตีนแห้ง ใช่บ่เว้ย มีแต่สิหลอดแห้งเลยใช่ไหมนะ
แหน่ก็ใส่เอาสิหลอดแห้งนี่แหละ
เป็นตาเอาอยู่บ่ยิง
เอาโลด น่ะ เห็นบ่ ฮะ
เสียบบ่ได้ซ้ำ
อะโก้ย บัดนางได้ใส่นางกันยาว ใส่น้องเดียวสี่หลังเลยค่ะ
เฮ้ย อันนี้แหละเขาสิบ่ได้ใส่อีกนะ น่ะ
ได้
ไม่ใส่แต่ยานะ ไม่ใส่แต่ได้
ถึง 4 69 ตัวก็ถึงโล ตัวละทำโป้มือ
ทำเข็ดมันแอะ
น่ะ ไปใส่ตรงแจนั่นน่ะ เสี้ยฉันเถอะ เธอเสี้ยฉันเถอะ
ปลาที่หลายเนาะ
ว่าตัวที่ฉันบอกน่ะมันถูกทุกหลัง
ตัวใหญ่เนาะ
ให้ฉันไปก่อน ให้ฉันไปก่อน
มา
กินก่อน เห็นว่าก็ทุ่มกว่า
มันก็ทุ่มกว่านั่นแหละ อุ้ย เราพูดแค่นี้มันดมหา มันไม่ใช่ดูมองด้วยตา
เชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเลย ฉันน่ะชอบใส่เบ็ด ชอบใส่ไปแบบนี้แหละ
เธอว่ามันใส่ดังดม เธอว่า
มันก็ร่วมกันนั่นแหละ ทั้งหูดัง ทั้งตามันนั่นแหละ เออ
ฉันก็จะเชื่อเธอเหรอ เชื่อเธอซะเหอะก่อน หลังนี้นะ โอ้ย กูเสียบยากจนกูไม่ใส่มึงเด้อ เออ
ได้อยู่ดอก
เกิบฉันนี่มันสิขาดน้ำใส่เบ็ดนี่แหละเด้อ
<laughs> ฮะ
นี่เหรอ
ไม่ไง คือเอาไม้ออก ตรงปากท่อนะเธอ
มันถือว่าสิบ่หอกลูกสะบ่เฮ้ย
อะโกย
อะไรจริง
อะไรก็นั่นไง ปลวกอ่ะ มันขึ้นต้นไม้น่ะ
เดี๋ยวว่ามีผู้มา
ผีหลอก
ก้นเฮาแล้วเราจะไปเอาคันเหยินมันออกนะ
ไม่มีหรอก
เออ ถ้าเป็นกบใหญ่ถือนี่เนาะ เอาไหม
ถ้าใหญ่เราจะหักขาได้ไหม
แล้วเราจะเอาไหมถามนะ
ก็นั่นแหละ ถ้ามันหักขาได้ก็เอา
ไหนว่าเราจะกินแต่กบปีนี้
<laughs> ว้าวนะยังมั่นใจนะ
กบปีก่อนแล้วว่ามัน
ถ้าเราได้กบหลงแล้วเราจะหักขาได้ไหม
โอ้ยจะไป
ฉันคึดงอ ฉันละคึดงอนำอยู่เดี๋ยวนี้
แล้วก็
ทันทีหมู่แหละฟ้าวใส่ฟ้าวแล้ว
ใส่ห้องได้ยิง ห้องนี้บอ
แล้วแต่
ใส่แล้วเนาะ ใส่นี่ใส่บอ
ไม่รู้อ่ะ ฉันน่ะไม่ชอบเลยแบบนี้
ไปตรงที่เธอชอบ
มันก็ลำห้วย มันก็ห้วยโจ้งโล่งเกินไป ฉันชอบหม่องเอาเจาะไอ้แจ๊ะ
โล่งๆนี่แหละหญิงมันถูกนะ
เหรอ เอาลองดูสิ
มันก็จะใส่นี่ เธอบอกว่าใส่พอมันหมดก็ไป เธอจะใส่ตามเธอพูดนี่ไง
เราหากินตามลำห้วย
แต่ว่าก็เป็นย่านไก่เขาเลยนะ เธอเคยเทงว่าน้ำข้อนะเนาะ ได้
แคตินาหัวเราะเราอีกแล้ว เธอนับดูว่ามันเหลือกี่หลังละเบ็ดเธอนะ
อุ้ยเหลือเยอะนะ ถ้าเธอไม่ใส่เนี่ยไม่หมดหรอก วันนี้ 2 ทุ่มพู้นนะ
ใส่ฉันก็ไม่มีไส้เดือน แล้วเราจะเลาะห้วยลงไปเลยๆ เหรอ
เลาะไปลงจากไหน เลาะขึ้นเทิง
เออ เลาะขึ้นไฮ่นาใช่ไหม
เออ เลาะ
ขึ้นไปฮอดไฮ่นา ฉันจะเป็นคนใส่
มันจะฮอดไฮ่นาได้ไง มันก็จะหมดแล้วนี่
อ้าว โอ้ย ยังมีตั้งเยอะ
ใส่ตรงห้วยกันมันหมดเลย
มีตั้งเยอะ
ก็ไล่สิก้มหน้าอยู่แล้ว เออ
แล้วเธอสิฮู้บ่ว่าขับไผเป็นคนเอา
แน่ เขาก็เห็นเขางบๆ อยู่เนาะ
โอ้โห ไม้นี่ใหญ่จังเลยอะ ดูดูดู
แล้วมีถึกไหม
โอ้ย ส่ำนั้นน่ะ มันหมูบอยู่แล้ว มันก็เอาปากแหนกิน
ลินี่
เออ
แต่เขาเห็นเขาใส่ในสูงสูงเลยที
ก็ใส่สูง เขามันโดดขึ้นไปแล้วมันก็ปักปากมันโลดเบ็ดนะ
ตกลงมา
อันนี้มันแห้น มันดึงเอา
แม่นซั่นหวา ใส่หม่องใดยิง
นั่นไง ตรงไม้เนี่ย เหลือตั้ง 24 หลังเหรอ ไม่สุดห้วยหรอก
ชอบไปที่นี่
ใส่ไปเลย พอดีมันก็เฮ้ยะเฮ้ยะเฮ้ยะกระโดดไปใส่รากไม้ มันกระโดดจุ๊บ กินอร่อย
แต่ถ้าว่าเป็น 100 หลังนะ ฉันใส่ตั้งแต่ 3 โมงแลงกูด้วยจึงจะเบิดทำ
โอ้
เออ
แม่นแล้วกันใส่คือเธอเนี่ย
จริงๆ นะคะ
ยุงเอ้ย ขอร้องเยอะ
เธอมาใส่ให้ฉันดูสิ เธอใส่เร็วนะมา
ๆ อะไร แล้วก็เดินมาค่ะ
จ้า เธอนี่หุ่นดีเซ็กซี่เหมือนนางแบบค่ะ
เปลี่ยนมือกล้องนะคะ
สวยมากมากค่ะ
เธอจะใส่ตรงไหน
ไม่รู้เธอจะใส่ตรงไหนก็ใส่เลยค่ะ ฉันใส่หมดแล้วค่ะ
เบ็ดเธอนี่ก็น้อยซะเหลือเกิน
เหลือแต่ของเธอใส่ค่ะ
20 กว่าหลังนี่ว่าฉันจะถูกไหม
ก็ถูกสิ 69 หลังก็ 69 ตัว แต่ไม่รู้ว่า 69 ตัวนั้นมันมีกี่กิโล
ตรงนี้ทำไมดิ้นจังเลยอ่ะ
จ้า
จะใส่ตรงนี้นะ
แล้วแต่เธอจะใส่ยังไง ฉันจะรู้ว่าเธอจะใส่สูงขนาดไหนนะคะ
หมานะคะ เธอจะเอาแบบไหนล่ะ เนี่ย
ค่ะ ป๊าด ขนาดคนมีน้องหนึ่งยังกินไม่ถึงนะ
ตรงนี้ฉันก็จะใส่นะ
จ้า ใส่เลยค่ะ มันน่ากินจังเลยค่ะ
เธอจะเดินลงมาทางนี้ เธออยู่แถวฝั่งไง
จ้า
แล้วแถวนี้เธอก็ลงมากินตรงนี้
จ้า
นะคะ
เปลี่ยนมือเสียบเบ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่งค่ะ
ไม่ครึ่ง ของฉัน 20 กว่าหลังเอง
จ้า
เธออย่าดิ้นแฮง เธออย่าดิ้นแฮง ดูสิ เธอดิ้นคดๆ เลย
ระวังนะหญิง เวลาเธอจะไปเกาะหมากเบ็ดใส่นั้น เดี๋ยวมันเยี่ยวใส่ปากเธอนะ ถ้ามันเยี่ยวเข้าปากเธอ เธอติดใจนะคะ
หวานเหรอ
หวานโจยนะคะ
นี่ค่ะ
จ้า
เลิศค่ะ แล้วเราก็จะเลาะห้วยไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
ค่ะ นี่ตรงนี้น่าใส่จังเลยค่ะ
ตรงไหนคะ
นั่นแหละ นี่ นี่ นี่
นี่เหรอ
ตรงนู้นน่ะไม่ใส่เหรอ
เข้าไปตรงนั้นเลยเหรอ
แล้วแต่เธอจะไม่ใส่ก็ไปใส่
เธอดูกล้องเลยนะ <laughs> เห็นอะไร วันนี้ให้เธอมาเป็นมือกล้องนะคะ
จ้า แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเห็นคนหรือว่าเห็นแต่ขา
เธอก็อย่าส่ายเร็ว เพราะว่ากล้องฉันไม่ได้ดีขนาดนั้น
และสันนี่ถ่ายเธอนี่สันจะเห็นแต่ขาหรือเห็นแต่คอคะ
ก็หาเห็นทั้งตัวสิ
โอ้ย ทำไมมันขอกินสันดุแท้
<laughs> เธอดิ้นจังเลยอ่ะ ขี้กระเดือนป้อมนะมันไม่ได้ดิ้นนะ
เออ มันเกาะง่ายนะ แล้วแต่เธอจะใส่
มันกีดนะ
มันกีดก็ไปใส่ตรงนู้นพู้น
ไม่ได้จะใส่ตรงนี้ก็ใส่ข้างในที่จะใส่เอาเสียบหลังแสะหลังหมื่นเนี่ย
เออ เออ ใส่เลยนะ
เนี่ย
ป้า น้ำทำไมอ่อนเป็นตาอยากกินแท้
มันเสียบไม่ได้เหรอ
เสียบไม่ได้เธอก็ไปใส่วางใหม่สิ
เนี่ย
ได้ไหม จ้ะ แค่นั้นก็พอไป
ตามมาค่ะ แล้วก็พักโฆษณาบ้าง เพราะว่าโฆษณามันเยอะ
ตรงนั้นแหละค่ะ
ดูสิคะ
น้ำติงมือเงือบมือเงือบนะ
จะหมานไหม
ก็หมาน
ตรงนั้นเหรอ
จ้า
ตามมาค่ะ
ได้อีกสามหลังค่ะ
ตรงไหนบ้าง
นู่นนู่น ตรงมันเป็น
นี่เหรอ
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมที่มีกบ
จ้า สันว่ามีแน่ๆ นะ
มีกบตัวใหญ่
จ้า
ๆ พ้อขี้ซีก็เอาขี้ซีนะคะ พ้ออะไรก็เอาอันนั้น เหลือประมาณไม่ถึง 10 หลังแล้วนะคะ
ปู๊ย น้ำก็บ้อนยุบๆ อยู่
อ๋อ ขึ้นไหน
ขึ้นนี่แหละ
ขึ้นนี่เหรอ ให้โฆษณาอีกก่อนค่ะ หมดแล้วค่ะ เหลือสองหลังสุดท้ายแล้ว
จ้า
สุดท้ายนี่กบโหลงนะ
สองหลังนี่เธอเอากบใหญ่ๆ นะคะ
พ่อแม่มันเลย
ใกล้หักขาไม่ได้เลยค่ะ
ในรอบ 20 ปีค่ะ ที่นางสีใส่เบ็ดนะคะ
ป๊าด ขนาดนั้นเหรอหญิง
อีหลีค่ะ ก็ฉันก็เป็นผู้หญิงเนาะ ฉันก็ไม่ค่อยได้ใส่เนาะ
ฉันน่ะเป็นผู้หญิงแต่ไม่มีคนหาให้ ฉันก็ได้ใส่เหมือนเดิมค่ะ
ฉันก็พักหลังๆ มาช่วงปีหนึ่งฉันเป็นอะไรไม่รู้ ฉันเบื่อกบ จนฉันไม่ไปหากบ แต่พออีกปีหนึ่งมา กินกบอีก
เธอก็เบื่อกบเป็นเนาะ
เบื่อนะ บางปีนะคะ
ฉันไม่เบื่อนะ ถ้าเป็นกบนี่ ฉันเบื่อแต่นกกับหนู ฉันไม่กินค่ะ
สุดท้ายนะคะ หลังสุดท้าย สุดท้ายฉันขอให้กบตัวใหญ่มากินนะเธอคนดี
กบนี่เวลามันญาดกันนี่มันก็กินคันหนึ่งสองโตพุ้นน่ะหญิง
มันจะบ่กินโฮกันบ่
บ่ แบบว่ากบน้อยนั่นเด้แหละ ตัวใหญ่มาสวาบมันน่ะเด้
เอาลงเลยเถอะ
จังนำเธอแหละ เอาลงได้ใส่ก็ลงโลดหลังเดียวนะ แล้วแต่เธอ เธอมักหม่องใดเธอเอาโลด
ตรงนี้ก็เนี่ยปลาขาวเขาเจ้าออกสิน้อย ไปเหยียบลูก
พ่อใหญ่แว่นเด้อ พ่อใหญ่แว่น พ่อใหญ่แว่น
ตึงๆๆ สวยๆ
ปลาขาวพ่อใหญ่แว่น ปลาขาวพ่อใหญ่แว่น
นี่
ปลา
เฮงๆ มัน
จ้า น่าจะหมานเนาะ
ค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย จองขับจับจองขับมาเด้อครับ ผู้ใดสิเอาจักโลจักโลก็ได้
นะ สั่งได้เด้อค่ะ
ในรอบ
พรุ่งนี้ตอนเช้าเจ้ศรีจะใส่ถุงไปเลาะขายตลาดนัดนะจ๊ะ
โอ้ย ขนาดมันรอบ 20 กว่าปีพุ้นนะ
อะไรนะ
ฉันเซาใส่เบ็ดกบ ฉันอายุ 15 ปี ฉันก็ไปทำงานกรุงเทพฯ กลับมาฉันก็บ่ได้เคยใส่เบ็ดเลย
อลิติ
เออ ก็ประมาณ 21 22 ปีแล้ว
จ้า
ไม่เคยใส่นะคะ คงจะหมานนานดูนะพี่น้องค่ะ
จ้า
เดี๋ยวมาลุ้นกันไปเลยค่ะ จะมายามนะคะ ตอนนี้กลับบ้านก่อน กลับไปเฮ็ดกินก่อนนะคะ
จ้า
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอให้ผู้ค้ามันหมานเด้อ
จ้า